สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็คลิปนี้เป็นการรีวิวนะผมเรียกได้ว่าเป็นกล่องสุ่มนะครับเป็นกล่องสุ่ม อ่า กล่องที่สองแล้วกันนะผมเป็นกล่องสุ่มกล่องที่สองซึ่ง เซตแรกกล่องสุ่มเซตแรกเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปจะเป็นในส่วนของตัวอ่า Doctor Strange นะครับผมอันนี้ก็ได้เซตใหม่มานะครับแล้วก็ราคา ถูกใจสุดๆนะครับผมเพราะว่าซื้อในช่วงแบบ หกหกเจ็ดเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าสินค้าจะเป็นไงนะครับผมสั่งมานะครับผมจาก Shopee นะผมมาแกะกันเลยครับว่าจะตรง ปกหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมก็แกะออกมาจากกล่องนะครับผมก็งานที่ผมนะครับจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นในตัวของตัว เอส เอ เอส โอ นะครับเป็น Space Chameleon นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นกิ้งก่าอวกาศนะผมก็ได้มานะผมเซตนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวฐานนะครับผมตัวฐานที่ให้มา กล่องนี่ครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะผมติดมาแบบนี้ครับผม แท้แต่ว่า เหมือนผมจะโดน อุกกาบาตนะผมชน บริเวณด้านข้างนะครับ ทำให้เหมือนมีรูแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นฐาน นี่ แล้วก็ ตัวนี้ก็ผมจะเป็นกล่องนะผมกล่องสุ่มนะผมตัว chameleon นะอันนี้จะเป็น ด้านกล่องก็แบบนี้โหดูครับ ตัวกล่องสุ่มแบบนี้มันมีความพิเศษนะครับตรงที่ว่า เราจะได้เป็นตัวยานนะผมแล้วก็ส่วนตัวยานเนี่ยสามารถนำมา รวมร่างกันได้นะครับผมนี่แล้วก็ ในกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับผมแล้วก็ลุ้น secret สองตัวนะครับสังเกตนี่จะมีทั้งหมดหกตัวแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผม แล้วก็จะมีตัว secret ทั้งหมด สองตัวนะครับโอกาสออก secret นะผมมันจะเขียนบริเวณตรง ด้านหน้านะครับว่า หนึ่งจุดหก นะครับผม หนึ่งจุดหก ก็ ค่อนข้างต่ำเหมือนกันครับผม หนึ่งจุดหก เนี่ย ก็ประมาณนี้ผมเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องก่อนจะแกะแล้วกันนะครับนี่จะเป็นด้านบนนะครับผม นี่ ชั้นด้านหลัง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านข้าง นี่ด้านข้างตรงนี้มันจะเขียนเป็นศูนย์สามนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นศูนย์หนึ่งนะครับ ด้านท้าย ก็ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามา คลิปนี้เนี่ยต้องบอกเกริ่นก่อนนะครับว่าอาจจะนะครับผม ไม่ได้แกะให้ดูแล้วกันนะผมแต่จะว่าแกะ เพราะว่าคอยติดตามแล้วกันนะครับว่า แต่ละคลิปเนี่ยผมผมจะทำแยกเป็นคลิปคลิปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า แต่ละวันนะผมผมจะแกะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะว่า จะได้ secret หรือเปล่านะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ มาแกะให้ดู แล้วก็จะบอกนะผมว่าในเซตเนี่ยผมได้มาในราคา สองพันหกร้อย บาทเนี่ยมันลดมาจาก สามพัน กว่าบาทนะผมก็ลดมา เกือบเกือบ หนึ่งพัน นะครับผมสำหรับเซตนี้ที่ได้มาโอเคเดี๋ยวก็ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูตัวฐานนะครับผมว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับฐานที่ให้มานะครับ มาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับผมตัวฐานนะครับ ให้มาจะมีเป็น ใบนะผมเป็นคู่มือการประกอบนะผมการเอา ยาน ติด ว่า ส่วนของปีกนี่ผมติดส่วนไหนนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ จะมีเป็นฐานมาให้นะโอ้โหฐานค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าตัวยานนี่คือแบบน่าจะใหญ่โคตรๆเหมือนกันนะครับดูฐานนี่แบบ โคตรใหญ่นะครับวัดจากขนาดเนี่ย โอ้ความยาวฐานอยู่ที่สิบแปดเซนนะผมความกว้างเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สิบสองเซนครับถือได้ว่าเป็นฐานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นี่ก็จะเป็น ตัวฐานที่ให้มานะผมนี่ วิธีการก็ เสียบเข้าไปเลยครับแบบนี้ นี่ครับผมประมาณนี้ครับตัวฐานส่วนนี้ก็จะเป็นปีกที่จะเอาไว้ติดตอนเราประกอบรวมตัวยานครบ ทุกตัวนะครับผมประมาณนี้ครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาแกะ ดูกันแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่า ตัวกล่องสุ่มแต่ละกล่องเนี่ยลักษณะ ลวดลายของกล่องเล็กๆด้านในนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ กล่อง เรามา แกะ ออกเปิดมาดูกันเลยครับผม นี่ครับต้องบอกว่าตัวกล่องแต่ละกล่องเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่ครับผมดู ใหญ่แบบโอ้โห สุดๆเหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นรูปตัว chameleon นะครับแล้วก็จะมีตัวยานอยู่ทางด้านข้างนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ ตัวหนังสืออะไรนะครับกล่อง นี่อันนี้จะบอก เป็นทั้งหมดหกตัวนะครับผม ที่เราจะได้แน่นอนนะครับนี่ หกตัวได้แน่นอน ในกล่องก็ บนกล่องเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าตัว พิเศษนะครับ จะเป็นตัวอะไรนะครับผม บอกเพียงแค่ว่า ตัวที่เราจะได้นะครับแต่ตัวพิเศษเนี่ยมันจะมี มันก็ไม่ได้มีรูปบอกนะครับผมแต่ว่าด้าน กล่องใหญ่เนี่ยมันจะบอกว่ามีสองตัวนะครับผม กล่องประมาณนี้ครับ ไหนๆก็เป็น อี พี แรกใช่ไหมก็มาลองแกะ ดูสักกล่องแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับผม นี่ มาตอนแรกว่าจะไม่แกะนะผมก็ไหนๆก็ ทำคลิปเลยผมก็เอาสักกล่องนะครับเอาเริ่มที่กล่องนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่ ดูกี่ครั้งก็ใหญ่นะครับผม ก็มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะจะพูดอีกทีแล้วกันนะผมก็นะครับตัวแรกจะเป็นชื่อในเบลคอนใช่ไหมครับตัวที่สอง ไฟไฟนะผมตัวที่สาม อีดิสันตัวที่สี่แฟรงกลินนะผมแล้วก็ มีตัวเมโทรนะผม แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไร อีดิกอีนิกเลยครับ แล้วก็มี secret สองตัวนะผมนี่ มีสติกเกอร์แบบนี้ครับผมมาแกะกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับผม โอเคครับแกะมา ตัวนี้ไม่มีที่ดึงครับจะเป็นเหมือนกาวมาให้นะครับ อ่านี่ อันนี้เหมือน มันคืออะไรเอ่ยครับผม ตัวฐานอะไรหรือเปล่านะครับได้มานี่นะแล้วก็ ในถุง หืม ยาน โคตรใหญ่นะผมบอกเลยว่าโคตรใหญ่ ก็ ด้านในก็จะเป็นเหมือนการ์ดอะไรนะเราไม่ลุ้นแล้วกันเรามาดูตัว ยานก่อนแล้วกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับผมมาฉีกกันเลยครับ นี่ผมแกะออกมาแล้วปุ๊บ นี่ลักษณะยานนะผม รายละเอียด detail คือแบบ แยกสีมาดีนะครับลงสีมาดีนะครับผมเนื้อพลาสติกดีนะครับผม แทบไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เปิดได้หรือเปล่านะครับโอเคอันนี้เปิด เปิดนะผมแล้วก็มีตัวเหมือน chameleon จะอยู่ทางด้านในครับ นี่มีตัว chameleon นี่มีตัวยานนะครับผม ตัว chameleon นะผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับมันทำไมมันออกเป็นสีดำดำ ดำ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  ดำดำแบบนี้มีสองตัวนะผมตัวที่สองกับตัวที่ห้านะผม มา มาแกะกันเลยครับ เดี๋ยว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  มัน ไม่ใช่ตัว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวที่ที่สองก็ไม่ใช่ครับ เขียนว่าเป็น อี เอ็กซ์ อยู่บริเวณด้านล่างแบบนี้ ชุดสีดำ เอตัวนี้หรือเปล่าตัวที่สี่ หรือเปล่านะผมเนี่ยเป็นตัวที่สี่นะครับนี่ก็ จะเขียนติดตรงนี้ว่าเป็นศูนย์สี่นะครับ นี่ ตัว chameleon นะผมเนี่ยดูรายละเอียดนะผมจะมีเป็น กระจกเหมือนเป็นฝาครอบอวกาศมาให้แบบนี้นะครับผม นี่ครับดูรายละเอียด detail คือดีนะผมตัวนี้แกะได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าแกะได้หรือเปล่าแต่ว่ามันหมุนได้นะผมนิดหน่อยครับผมแบบนี้ครับ นี่ครับด้านหลังก็เขียนว่าเป็น WASA นะ WASA S A W A S A นะผม ด้านนี้เหมือนจะมีเป็นตัวจุกตรงเนี้ยเหมือนจะ เสียบเหมือนเป็นแบบ บริเวณแบบให้ลอยได้นะครับผม ตัวรองเท้านี่ครับสวยงามครับ นี่ แบบนี้ครับผม ยืนได้เลยยืนได้นะครับผม อันนี้ก็ สามารถถอดได้ด้านในก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับผมด้านในโล่งๆแบบนี้เลย ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว อ๋อนี่ครับเอาไว้เป็นที่ยึดนะผมนี่ล็อกแบบนี้ นี่ นี่ก็ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผมโอเคนี่ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาดู ในกล่องกันอีกทีนะผมว่าให้อะไรมาบ้างนะผม นี่ครับให้เป็นเหมือน เป็นเหมือนเหล็กลวดนะผมโครงเหล็กดัดที่เอาไว้แบบ เวลา เนี่ยมันจะต่อกับตัวยานแบบนี้ได้นะครับผม นี่เวลาให้ตัวแบบตัวกิ้งก่านะผมออกไปนอกยานนะผมคล้ายๆเหมือนแบบเราอยู่ในอวกาศนะครับ มีอะไรมาให้อีกบ้างครับผม มีเป็นเหมือนคู่มือนะผมการประกอบนะผมนี่ การประกอบ ตัวยานต่างๆสามารถแยกได้นะผมแล้วก็นี่ครับนำมารวมกัน แบบนี้ผม เป็นยานใหญ่ๆแบบนี้ นะครับด้านหน้าก็เขียนเป็นศูนย์สี่นี่ครับตัวแฟรงกินนะครับผม แล้วก็มีเป็น บัตรเหมือน คิว อาร์ code ให้สแกนนะผมนี่แบบนี้เลย มันเขียนว่าเป็น baby ฉลองครบรอบสิบปีนะครับ นี่ สวยงามนะผมกล่องนี้ ดูน่ารักดีนี่เป็น อี พี แรกนะผมเดี๋ยวมา ลุ้นใน อี พี ต่อไปนะครับเราจะแกะได้ตัวอะไรเพิ่มมาอีกนะผมแล้วก็ อี พี สุดท้ายผมจะมารวมกันให้ดูนะผมเนี่ยดู รายละเอียด detail สวยงามผมว่าตัวยานเนี่ยถ้าสมมุตินะผมตอนนี้ผมมีความคิดว่าถ้าไปหาซื้อไฟที่เป็นแม่เหล็กนะผมเอามาติดด้านในครับ ทำให้ตัวยานเนี่ยมีไฟ นะผมน่าจะสวยขึ้นนะผม นี่รายละเอียด detail แยกสีมาดีนะผมทำสีต่างๆจุดต่างๆคือเราแบบแทบไม่ต้องทำสีอะไรเพิ่มมาเลยนะ แล้วก็มีลวดลายมาให้นะครับแบบนี้ ตัวนี้ก็เอาไปต่อกับตัวนี้ครับผมนี่ต่อนี้กับแล้วก็ต่อกับตัว figure กิ้งก่าตัวนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าอันนี้เป็น อี พี แรกนะผมก็เดี๋ยวไว้มาลุ้น อี พี ต่อไปแล้วก็มาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่านะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng Toy ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ